ค่ะทุกคนคะสมัครมาแล้วทำไมโค้ชถึงอยากจะแนะนำพวกเราให้เข้าไปดูนะคะ ตรงหน้าห้องของ ไลน์ at tsw เราเนาะเมื่อแอดไลน์กับ tsw Smart เออไม่ใช่ tsw Intergrowth เรียบร้อยแล้วเนาะ เราควรที่จะเข้าไปดูตรงนี้สำคัญสุดนะก่อนที่จะเราจะตัดสินใจสินใจในการสมัคร นะคะ คือสิทธิประโยชน์ในการที่ สิทธิประโยชน์ในการที่เราเป็นตัวแทนจะได้รับของ tsw คืออะไร ให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะ จะเป็นวิดีโอนะคะวิดีโอที่เขาแนะนำนะคะสำหรับแพลตฟอร์มของ tsw เรานะคะ ทั้งหมดเลย อันดับแรกเลยตรงนี้นะเมื่อเลื่อนเห็นวิดีโออย่างเงี้ยให้เราจิ้มลงไปแล้ววิดีโอก็ก็จะ สามารถดูวิดีโอได้นะคะ เพื่อทำความเข้าใจระบบก่อนและเลื่อนขึ้นนะคะ ทุกคน จะมีทั้งหมด เก้า ระบบของเราอยู่ในนี้เลยนะ สามารถที่จะกดเข้าไปฟังในแต่ละระบบของเราได้เลย เพื่อทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจที่จะสมัครนะคะ เพื่อที่จะดูว่าตัวเราเองอ่ะมีความสามารถมากพอที่จะเออเข้าร่วมใช้แพลตฟอร์มทั้ง เก้า ระบบของเราไหมหรือเราสามารถที่จะฟังวิดีโอตรงนี้นะคะ ให้จบทั้งหมดและตัดสินใจว่าเราจะเริ่มต้นจากการที่ จะจับระบบไหนดีอ่าจะเริ่มต้นจากตรงไหนดีนะคะ ตัววิดีโอหน้าหลักตรงนี้นะคะ ในห้อง ไลน์ แอดเราเนี่ยมีทั้งหมดเลยนะคะ ทั้ง เก้า แพลตฟอร์มของเรานะคะ ให้พวกเราทุกคนที่สนใจนะคะ ที่พิมพ์ว่าสนใจสนใจมานะคะ ให้ไปเรียนรู้วิดีโอหน้าหลักตรงนี้ให้หมดให้ครบก่อนนะคะ แล้วค่อยทักมาเพื่อขอลิงก์สมัครเข้าไปในระบบนะคะ ทุกคนค่ะแค่เราเสียเวลาเรียนรู้ก่อนเนาะเบื้องต้นเนาะก่อนที่เราจะลงทุนทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ว่าแพลตฟอร์มของ tsw ที่เราว่าดีแล้ว มันอาจจะเหมาะสมกับแค่ใครบางคนที่เขาตั้งใจจะเปลี่ยนชีวิตนะคะ หรือเขาอาจจะตั้งใจที่จะ เข้ามาทำในระบบในระบบเนี้ยให้เป็นระบบสุดท้ายในชีวิตของเขาที่เขาจะทำระบบออนไลน์อ่าเพราะว่า tsw มี เก้า ระบบทั้งหมดนะคะ มี เก้า ระบบในการที่จะทำให้เขารับรายได้โดยที่ยังไม่ต้องลงทุนอะไรเลย แต่ว่าเริ่มแรกเลยนะคะ พวกเราทุกคนควรที่จะลงทุนในการเรียนรู้คลิปวิดีโอที่อยู่หน้าหลักตรงนี้ก่อนนะ เพื่อสิทธิประโยชน์ของเราเองเราจะได้รู้ว่าเราจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรบ้างกับการที่เราสมัครเข้ามาในระบบ tsw ฟรีๆเนี่ยอ่าเราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้เลยไหม หรือเราควรที่จะลงทุนในระดับไหนเราถึงจะเห็นกำไรที่มันเห็นได้เป็นกอบเป็นกำเลยทันทีนะคะ กับการที่ลงทุนกับไม่ลงทุนมันแตกต่างกันอย่างไรอ่าเรามามือเปล่าเราสามารถทำได้ไหมทำได้นะคะ แต่เราต้องศึกษาข้อมูลให้รู้ก่อนเนาะให้รู้ เทคนิคของการใช้ระบบ เทคนิคของการใช้ระบบว่าเราจะไปใช้ระบบตรงไหน กดสั่งจองตรงไหน กด สิทธิประโยชน์ของเราเมื่อเราสมัครมาเป็นเอ็กต้าโดยที่เรายังไม่ต้องลงทุน กดปุ่มไหนเราถึงจะสั่งจองสินค้าและได้ส่วนลดทันทีตั้งแต่หนึ่งชิ้นนะคะ ในระบบสอนไว้หมดนะคะ ในนี้ในนี้มีวิดีโอที่เป็นอยู่หน้าหลักตรงนี้ค่ะ ให้พวกเราเลื่อนขึ้นไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำการนะคะล็อกอินเข้าใส่ข้อมูลต่างๆ เช่นรูปโปรไฟล์ของเราเลขที่ ของ บัญชีบัญชีธนาคารที่ต้องการให้ระบบนะคะ โอนเงินให้เมื่อเวลาที่เขาขายเราขายสินค้าได้นะคะ ต้องไปเขียนผูกบัญชีไว้ด้วยเนาะบัญชีที่ต้องการให้ธนาคารนะคะ โอนเงินให้เราในแต่ละหนึ่งอาทิตย์อ่ะทุกคนสามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดในนี้ได้เลยนะคะแพลตฟอร์ม tsw คืออะไรเห็นไหมระบบของเรามีอะไรบ้าง เห็นไหมเจาะเจาะมีมีอ่า ทุกอย่างครบถ้วนอยู่ในหน้าหลักตรงนี้เลยนะคะ สามารถที่จะเข้าไปกดแล้วก็เรียนรู้ได้เลยนะทุกคนนะ โอเคไหมคะ เราไม่เข้าใจตรงไหนแล้วก็เลื่อนขึ้นมาแล้วก็เข้าไปดูย้ำดูซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ทุกคน อ่าโอเคไหมคะ ทุกคนคะอันนี้เป็นคลิปคร่าวๆเนาะแต่ที่คลิปเต็มจริงๆอ่ะอยู่ที่ระบบของเราทำไว้เรียบร้อยแล้ววิดีโอทุกวิดีโอคือความรู้ที่พวกเราควรที่จะเข้าไป เพราะว่าเพื่อเป็นสิทธิประโยชน์ของตัวเราเอง ว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรบ้างกับการที่เข้ามาร่วมระบบแพลตฟอร์ม tsw นะคะ เพื่อสร้างรายได้เข้าสู่กระเป๋าเรานะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งสร้างนะเรียนรู้ก่อนอันดับแรกเริ่มต้นจากการเรียนรู้ระบบให้เข้าใจก่อน แล้วลงมือทำแต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ทุกคนสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ กับโค้ชพี่ตุ๊กเนาะหรือไม่ก็กดเข้าไปที่วิดีโอเพื่อเรียนย้ำเรียนซ้ำอีกทีหนึ่งเพื่อที่เราจะได้ส่งต่อให้กับทีมงานหรือตัวแทนของเราได้นั่นเองนะคะ ทุกคนเราต้องทำตัวเป็นผู้นำก่อนวันนี้วันแรกเนาะเราต้องวางแผนไว้ก่อนล่วงหน้า ถ้าเกิดคนของเราเข้ามาตามหลังเราอะวันละสิบคน วันละร้อยคน วันละพันคนเราจะตอบเขาอย่างไรเออเราจะสอนเขาใช้ระบบอย่างไร เพราะเราใช้ระบบตัวเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Business Owner Super วี ไอ พี วี ไอ พี หรือว่า Small หรือแม้กระทั่ง Extra เองนะคะ เราใช้ระบบในการทำงานตัวเดียวกันนะคะ คือระบบของ tsw นะคะ แล้วแต่เราเลยว่าจะจับแพลตฟอร์มไหน หมวดหมู่ไหนสินค้าร้านทอง หรือว่ารับผลิตสกินแคร์หรือยูบาเทอร์หรือจิตลิงนะคะ เอาที่เราสบายใจเลยค่ะ เข้าไปเลือกได้เลยนะคะเก้าช่องทางนี้สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับพวกเราทุกคนได้ค่ะ โอเคไหมนะคะ คลิปนี้ยาวเกินไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ่า เข้าไปดูได้เลยจ้า ขอบคุณค่ะ